สวัสดีจ้ายายตาพัทยามาอีกแล้วจ้า <laughs> มาตอนหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ มากินกุ้งแม่น้ำย่าง หลานสาวจากมอขอนแก่นมหาลัยขอนแก่นมาย่างให้กินตำน้ำพริกให้กินจ้า หลานสาวเซ็กซี่ <laughs> สร้างแต่งหน้าทำผมค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเวลายาตาจังเสร็จหลานเพิ่นแต่งให้ เพิ่นเรียนศิลปะ ลูกน้องชาย นี่หล่อนเก่งหลายๆอย่างจ้ะ อัน พานบายศรีก็เฮ็ดงามวาดรูปก็งามวาดรูปงามงามเฮ็ดกับข้าวก็แซ่บหล่อนเก่งทุกอย่าง เลยแม่เฮ็ดให้คุณป้าขากินนี่แหละ ตำน้ำจิ้มให้จ้ะ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ เบิ่งกุ้งแม่น้ำจะอ้วนๆอวบๆอุ้ย เบิ่งมันค่ะ มันมันมันแล้วก็มันเบิ่ง มาเด้อจ้ามากินน้ำกันกุ้งแม่น้ำเผาจ้า ย่างเผาย่างถ่านจ้าถ่านก็เผาเองทำเองจ้าที่สวน อืม อืม อุ้ยแซ่บก็เห็ดแซ่บแต่ค่ะ อืม อืมน้ำจิ้มหล่อนเปิดร้านอาหารได้เลยนะยะ แซ่บอืม เรื่องมันกับ กุ้งสดดีเนาะ ตลาดสดเห่าดง ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ เพิ่นไปซื้ออยู่ ตลาดเห่าดง ซื้อตลาดเพิ่นมีเจ้าพ่อเห่าดงจ้ะศักดิ์สิทธิ์ คนไปบนหลายหลายใกล้ๆกับวัดห้วยใหญ่จ้ะ อืม อืม เลิศน้ำจิ้มหล่อนหล่อนเลิศ อืม อืมมัน อืมมันเยิ้ม เสื้อยายตาก็ใส่เสื้อของหลานสาวจ้า น้องแคทเธอรีน นางเอกนางเอกละครช่องสามจ้าน้องแคทเธอรีนแคทเธอรีน ไปเป็นแฟนคลับไปอยู่สนามกีฬา อยู่อันมังคลา แล้วอุ้ยอันอยู่รามคำแหงเนาะ อย่างสนามอย่างที่ช่องสามเพิ่นจัดทุกปี มันเป็นแฟนคลับแฟนคลับกัน ใส่เสื้อน้องแคท เมื่อเพิ่นแสดงละครนั่น The Sixth Sense นะจ้ะ แคทเธอรีน อืมเสียเสียมาให้ หน้านุ่ง อืม อืมแซ่บอีหลีอืม แซ่บอีอร่อยที่สุดอร่อยจริงๆจ้าน้ำจิ้มหล่อนแซ่บอีหลีเด้ ป้าบ่ได้ย่องเลยนี่ แซ่บแซ่บ มีแต่เจ้าของเฮ็ดกินทุกมื้อก็ให้หลานเฮ็ดมันก็แซ่บอยู่ค่ะแซ่บหล่อนเฮ็ดแซ่บ อืม หวานเปรี้ยว ซีฟู้ด อืม ตายแล้วค่ะ มันจะแซ่บไปหนาบัดนี้ <laughs> อ้วนกว่าคัก เนื้อแน่นๆเด้งดึงเด้งดึงกัน อืม อืมสดอีหลี กุ้งซื้อได้ดีแล้วเนี่ยขอบอก สดสด อืม อืม กล้ามมันสิกินได้บ่นี่คือกล้ามใหญ่ อุ้ยค่ะแซ่บ ปกติเป็นคนบ่มักกินกุ้ง จ้ะบ่เคยกินกุ้งเด้อืม ในรอบโอ้ยหลายเดือนผมก็กินนี่แหละ มันได้กุ้งแม่น้ำมันมาย่างมันมันแซ่บเนาะปะได เออก็สิได้เริ่มกินแล้วล่ะบัดเนี้ย อืม อืม เซ็กซี่เขาบอกเลิศอร่อยค่ะ อร่อยค่ะ สดมาก ขอบใจนะจ๊ะอร่อยเลิศ หลานยายตาจะเป็นกระเทยว่าแม่นผู้หญิงดอกหลานสาวแต่ว่าหล่อน เรียนนั่นอยู่มอขอนแก่นที่จบปีนี้ล่ะ เก่งจ้าหล่อนเก่ง แต่งหน้าแต่งหยังจ้าเดินสายแต่งหน้า แต่งระดับเลยเลยค่ะเนี่ย สวยงามหล่อนแต่งเก่งค่ะ ปีนี้หล่อนมีคิวแต่งให้หมอ มหาสารคามหลายคนอยู่ปีวังหันแต่งให้หมอขอนแก่นสิบเจ็ดคน อ่ำ เครื่องสำอางหล่อนก็ใส่ตะของดีๆ หล่อนอยากมีชื่อเสียง หล่อนอยากกระทบไล่ดาราอยากไปแต่งให้ดารา <laughs> ความฝันของเด็กน้อย ยายตาอุปถัมภ์อยู่ นั่นลูกน้องสายละ น้องสาวย้ายกับ ส่งเพื่อนเรียนเป็นพยาบาลแล้วจ้ะจบได้เฮ็ดงานแล้วปีนี้เป็นพยาบาล พยาบาลของรัฐของหลวงนี่แหละ มันเป็นพี่ชายของ น้องนิดหน่อยหมอนิดหน่อยบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นแต่หมอเนาะหมอน้อยหมอหน่อยนี่เป็นหมอเป็นเป็นพยาบาลบ้านเฮาเอิ้นหมอ น้องเพิ่นน่ะ เพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดยายตาสารคาม นี่หล่อนก็สิ รับแต่งหน้ากับกลุ่มเพื่อนหล่อนนั่นแหละ แล้วก็เฮ็ดบายศรี งานบวชงานแต่งงานหยังหล่อนให้ได้หมด โอ้ยเฮ็ดมาเฮ็ดให้มามาหายาย มาหายายตาปัตยาหลานนั่นมาป้าเนาะมีศักดิ์เป็นป้ามาสวัสดีว่าซั่นว่า มาสวัสดีคุณป้าคุณลุงมานะ โอ้ยอยากโชว์ฝีมือย่างกุ้งกับน้ำน้ำจิ้มให้ ยกขึ้นมาให้ อืมแซ่บ แซ่บของหล่อนอยู่ค่ะ อืม ป้ากินหลายแล้ว ตัวสุดท้ายแล้วล่ะห้าหกตัวแล้ว ก็เลยถามหล่อนว่าอยากกินหยังคะ แม่นหาคุณป้าอยากกินหยังเพิ่นเลยว่า หล่อนอยากกินกุ้งแม่น้ำมา ย่างกุ้งแม่น้ำ เพราะว่าจะได้ สิได้ตำให้คุณน้ำจิ้มให้คุณป้ากินน้ำเพราะว่าหล่อนไม่เคยได้ตำให้กินเนี่ยค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆอาจารย์นะ แซ่บสมสมหล่อนคุยอีหลี <laughs> อยู่บ้านยายตามีแต่หล่อนวาดไอ้ค่ะรูปภาพ เพิ่นได้ รางวัลตาอยู่ป หกเพิ่นเด้ วาดภาพหนุมานวาดภาพต้นไม้วาดภาพสร้างเก่งคัก ได้ใบ รับรองใบประกาศหลายคักแต่เป็นเด็กน้อยเป็นวาดมีความภูมิใจเลยหลานคน ภูมิใจทุกคนนะคะหลานก็ดีอยู่หลานยายตาดีคนอยู่หลานเหลน ยายตามีหลานเหลนสามสิบกว่าคนยายตาจำบ่ได้มันไผแน่ <laughs> มันหลาย <laughs> หลายคัก ยายบ่มีลูกแต่ว่ายายเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจ้าเลี้ยงเหลน ได้เดือดร้อนไปหยังก็ ค่อยๆมาหาก็ซอย ซอยได้ก็ซอยซอยบ่ได้ก็ซอย <laughs> จุดรวมจ้ะจุดรวมของครอบครัวอยู่นี่ล่ะ อืม เดี๋ยวอะไรกินมาเหมือนเด้อแซกเด้อเพราะว่าแล้วบ่ไหวแล้ว เนื้อเนื้อกุ้งเนี่ย สดหวานจะกรุบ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 ในปากมันมันมันเนื้อแน่นแม้มันหวาน แล้วก็สิมากินกับผัก ผักซีป้อม ผักชะอมมาอย่างน้ำจิ้มมันดิมันบ่รู้ละมันแซ่บ มันมันมันนัวมันแซ่บแล้วกินได้หลายตัวแล้วล่ะกินได้หลายอยู่ปกติยายตาบ่ค่อยกินกุ้ง เนี่ยตามากินตะป่นตะปลาแดกลวกผักแหม โดนๆยังกินเนี่ยเห็นบ่ของก็เห็นคลิปกินกินอันกุ้งนี่แหละ จ้ะ แต่ก็แซ่บอยู่สิมากินอีกอยู่กุ้งแต่ต้องเป็นกุ้งแม่น้ำเนาะมัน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 แซ่บ จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเบิ่ง โอ้ย โอ้ยตายแล้วก็เผ็ดบ่ได้กินน้ำบ่ได้มันก็เผ็ดลืมไปตัวนี้เนี่ยน้ำดื่มแมมมอสจ้า น้ำดื่มบริสุทธิ์ปลอดภัยสะอาดจ้าชื่นใจ ก่อนไอ้ขาดหยังขาดกินน้ำมันก็เป็นอิ่มโอโลโอโล จ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้าคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อพ้อกันใหม่จ้า จุ๊บจุ๊บ รักนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบาย